สวัสดีครับ ผมเอกปอซ่านะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Counter Strike เอ้ย นะครับ Counter Strike Global Offensive นะครับ วันนี้เรามาเล่นในโหมด Deathmatch กันนะครับ ส่วนผมยังไม่ได้ซื้อปืนเลย เดี๋ยวใช้ปืนนี้ไปก่อนครับแป๊บหนึ่ง ก็มีมีดครับ อุ้ยตกใจหมด ยิงเพื่อนตัวเอง ไม่ทำร้ายเพื่อนร่วมทีม อ้าวได้เฉย งงเลยครับ อ้าว headshot เฉย นี่ครับ สาบานว่าไม่ได้ยิงบ่อยนะครับ เฮ้ย โอ้ยหลุดหมดครับหลุดหมดไม่ใช่ครับกระสุนหมด ปืนอะไรดีครับ ส่วนมากผมจะถนัดปืนนี้ครับ ตรงไหน เปลี่ยนปืนเนี่ยเหรอเชื่อผม มันเป็นปืน ไม่ได้ใช้มานานแล้วไม่ได้เล่นมานานด้วย เอ้า ผมนี่หัวแตกเลยครับ เอา ลืมเปลี่ยนปืนพกครับ ผมนี่เศร้าเลยครับ เฮ้ย ข้างในปืนเกมนี้แม่งเล็งยากมากครับ โอ้เยอะเยอะ โอ้ ปักยูบิดเลยครับ แหม ไม่ใช้แล้วครับปืนนี้ ใช้ปืนนี้แทนครับ เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนตัวเองครับ เฮ้ยมาข้างหลังมาข้างหลัง เอาไปมาข้างหน้าไว้เฮ้ยข้างหลัง โอ้โหแม่งมาอย่างไวแม่งถือปืนกลมายิงกูเลยครับ แม่ แล้วครับ โอ้ sniper ครับ เก่งมากครับ อยู่ไหมครับยังอยู่ไหมครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับ อ้าวล่วงไปแล้ว โอ้เดท8ครับเดทไปได้ยัง8ตัว ผมนี่ เอ้ย ไอ้สัตว์ สงสัยปืนมันไม่แรง แล้วครับป๊าบ ชอบกดรัวๆชอบยิงรัวๆ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มึงมาจากไหนเนี่ย กูได้เศร้าเลย นี่ปืนอะไรครับ ผมได้ยินเสียงตีนจากข้างบน เอ้า นี่แม่งมาเยอะครับ เอ้า อาศัยแม่งมาเยอะครับเท่ ผมนี่เงิบเลย ผมอยากลองใช้ปืนที่มันแรงๆบ้างครับ อุ้ยแม่งมาเยอะ มากันเป็นแก๊งเลยครับ เฮ้ย หลบมาครับหลบมาครับ ค่อยๆออกไปครับค่อยๆออกไปครับ เริ่มเข้าที่แล้วครับ ฝั่งนี้เพื่อนเราครับเจอศัตรูครับดูในแมปครับดูในแมป ร่วงหมดครับศัตรู นี่ครับมีศัตรูตรงนี้หนึ่งตัวครับมีศัตรูในที่หนึ่งตัวครับ ร่วงไปแล้วครับมันร่วงไปแล้ว ลองเสียงครับ ศัตรู อุ้ย สไนเปอร์ไม่ใช่ครับ Desert Eagle ครับ อ้าว ไหนน้อง กูตกใจหมดแล้ว ดีกูได้ยินเสียงเพลงนะครับ นี่ครับเอานี่ไปแดกครับ เอานี่ไปแดกครับเฮ้ย ผมนี่ชักปืนพกเลยครับ โอ้เพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหตอนไหนครับไม่ใช่ครับ ผมเจอ ที่ผมรีบไปหน่อย เป็นคนใจร้อนนะครับ ออกไปออกไป โอ้ เมาแม่งเลย ตายหาเลยครับเมื่อกี้โอ้ อดเลยครับเพื่อน เอ๊ะเอา เจอหานี่ยิงยิงยิงโอ้ เฮ้ย ผมนี่ ไม่ตาย ทำไมต้องเจอมันอย่างนี้ด้วย ผมนี่เศร้าเลย มันมาเหรอ มาเหรอ นี่ครับกูเห็นแล้วครับกูได้ยินเสียงครับเอามันจากทางไหนครับกลับไปทางนั้นเลยครับ เอา ได้ยินเสียงครับเสียงมัน ขอฟังเสียงมันแป๊บนึงครับโอ้โหพอดีจบเกมดีนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับเกมนี้ ก็เล่นได้พอเล่นได้ นี่เลย ผมอยากเล่นด่านนี้มากที่สุดอิตาลีครับ ตายโคตรเยอะเลยครับบางทีก็ รู้สึกว่ามันหน่วงๆนิดนึง คราวนี้ผมจะเล่นโจรครับ ผมจะเล่นโจรครับอย่างแรกเลย แล้วผมจะซื้อ ปืนที่มีชื่อว่า AK นะครับAK นะครับ ได้ยินเสียง เพื่อนแล้วครับ ไม่ได้มีตัวเดียวครับมีสองตัวครับ เฮียชิบหายแล้ว กูหลบได้ครับ โอ้ กูหลบไม่ได้ครับ เอ้า เจอกันอีกแล้ว ข้างหน้า มีตัวเดินมาแล้วมีตัวเดินมาแล้วมีตัวเดินมาแล้ว ฟังเสียงไม่ออกเลยมันมาข้างหน้ามาข้างหลัง เพื่อนเราเพิ่งเกิดครับเพื่อนเราเพิ่งเกิด ตรงนี้ที่เราตาย โอ้ย โอ้ยอย่างเยอะเลย <laughs> แม่งเยอะครับเมื่อกี้แม่งเยอะจัดครับ เอา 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 เฮ้ย มีปืนอะไรที่ยิงง่ายๆบ้าง พอจะรู้บ้างไหม ปืนเนี่ยจะยิงง่ายก็ต้องเดินยิง เอ๊ะอุ้ยอุ้ย อ๋อ โปรผมเสียใจมากเลย เอ๊ะ เจ๊เจ๊ เจ๊อ้าว นี่ผมเป็นไก่ให้มันปั๊มเลยใช่ไหมครับ มันหนึ่งเดี๋ยวพวกเรา จะแก้แค้นนะครับ โอ้โหอ้าวไม่ใช่ครับไม่มีครับ เอ้าสวัสดี แย่งกูสัตว์ อยู่ๆก็ตาย เอ้าปืนหาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นช็อตกันมากไม่ไหวแล้ว ผมนี่เซ็งเหลือเกิน ไม่ตายครับหันเข้าตัว นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่ โอ้ยมันมาแล้ว ไม่ทันมันจริงๆครับมันแม่นมากครับไอ้เพื่อนนี่ อ๋อ มันเกิดใกล้ตัวแล้วเกิดอะ ผมนี่เตรียมเลยครับ อ๋อ ไม่มีแล้วหมดแล้ว อยู่ระวังตัวเร็ว โอ้ยเราเจอศัตรูข้างบนเราเจอศัตรูข้างบน โดนเพื่อนยิงแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีเพื่อนครับไม่กลัวอยู่ ตรงไหน มีคนเกิดแถวนี้ เราต้องจัดการโอ้โหนี่ โอ้อย่างเทพครับ เอามีตัวมา เอ้า ผมนี่ตกใจเลยครับ ยาปืนอะไรบ้างนะ โอ้ย นี่ปืนเหรอเนี่ย โอ้ยทำไมต้องโดนตอนไหนระยะไกลแล้ว เกมนี้มีการ fix zoom ด้วยเหรอครับ fix zoom ไม่ใช่ fix zoom อีพูด ผิด ตรงนี้ มันยิงตามตูดเรามา แป๊บนึงครับ ดักแม่งตรงนี้แหละ เอาเพื่อนกู เข้ามาได้ไงเข้ามาได้ไงบ้ากาม เฮ้ยมันเพิ่งเกิดครับ
Very good shooting.
ตรงไหนบ้าง ตรงนี้เพื่อนมี มาหมูลงตัว อ๋อตายครับเจอตัวหลังยิงครับ เฮ้ย จะตกใจครับเพื่อนนะ อุ้ย ไปฆ่ามันครับไปฆ่ามันไปฆ่ามันไปฆ่ามัน รีบไปหน่อยครับ โอ้ย ได้เผามันอยู่แถวนี้ตั้ง3ตัว ตั้ง3ตัวเลยนะครับ มาแล้วตัว เอ้า มาตัวหลังครับ พอดีเสียงตีนไม่แยกไม่ออกว่าเสียงตีนใครเสียงตีนใครครับ
Nice shot, my friend. Very good shot. You got him. Very nice.
เป็นวิธีการซุ่มยิงครับ
Nice shot, my friend. Very good shooting.
อ้าวได้เฉยงงเลยครับ
Was very nice.
ผมตายแล้ว อยู่นี้สบายเลยครับ ไม่ต้องทำมาหาแดกเลยครับอยู่อย่างนี้
You got him. Nice shot.
เอ้าตายเฉยครับอ๋อตาย มันตายแล้วว่าตายครับ ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
You have done well.
ไม่ อ๋อ มันออกมาครับ
Very good shot. Very nice. Very good shooting. Very good. You have done well.
โอ้ ตายคาที่เลยครับ แหม ผมไม่ทราบเพราะว่าคุณอยู่ตรงนี้ แหม ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ